สวัสดีครับ วันนี้เกษตรยามว่างครับ พามาเข้าสวนครับ สวนกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องครับ พามาดูกล้วยเครือ เครือนี้ครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดกอนี้ใหญ่ครับ สมบูรณ์ครับ ทางนู้นเป็นโรคหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่กอนะครับ กอนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดรวมลูกนะครับ อันนี้โดนขโมยหัวปีไปแล้วนะครับ ข้างบนนู้นเป็นโรคหมดเลยนะครับ เหลืออยู่แค่ข้างล่างนี่นะครับ ประมาณห้าหกกอเจ็ดกอต้นไหนเป็นก็เป็นนะครับ กอไหนที่เป็นโรคก็เป็นครับ เหมือนกอนี้ข้างๆกันนะครับนี่ครับอันนี้ก็สุดแล้วนะครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดส่วนข้างบนนู้นเรียบร้อยหมดเลยครับกล้วยนี้ถ้า ถ้าเขาสมบูรณ์ในกอหนึ่ง ถึงว่าจะมีโรคต้นที่เขาแข็งแรงเขาก็ยังออกปีให้สมบูรณ์นะครับ หลักๆเลยคือความชื้นนะครับ ตรงนี้ที่มันยังเหลืออยู่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดิน ดิน ดินน้ำซับนะครับ ที่มีความชื้นอยู่ตลอด เขาถึง ต้นไหนก็เป็นครับ ต้นกอนี้ก็เป็นโรคนะครับต้นแม่เขาเป็นโรค ตัดออกไปแล้วครับต้นแม่ แล้วที่เหลือลูกเขาก็ ยังยังพอได้อยู่นะครับ คือกล้วยถ้ามันไม่ขาดน้ำ ไม่ขาดน้ำนะครับ คือน้ำต่อเนื่อง ต้นไหนเขาเป็นเขาก็ เขาก็เป็นไปครับ ต้นที่เหลือเขายังพอได้กินครับ เนี่ยเหมือนกอนี้เหมือนกันครับ ต้นแม่เขาเป็นโรคนะครับ ในลูกเขานี่เหลือสามต้นครับ ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งนะครับ แต่ว่ารอดูก่อนว่า จะเป็นยังไง เพราะว่าตรงนี้ดินเขาเป็นดิน ชื้นๆนะครับ แต่ถ้าตกมาก็เป็นน้ำขังแฉะ มันก็จะเป็นโรคเชื้อรานะ แต่ ฝั่งข้างบนนี้ ขาดน้ำนะครับ คือวางระบบน้ำนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เข้ามา ดูแลมันนะครับ มันก็เลยเป็นโรค แล้วตอนนี้เขาเป็นดินทรายนะครับเขาแห้ง แล้วต้นเขาชะงักไป แล้วเวลาเขาเป็นโรคเขาก็ เขาก็สู้กับโรคไม่ได้นะครับ คือกล้วยนี้ถ้าให้ดีน้ำอย่าให้ขาด ในทุกช่วงเลยนะครับ ถ้าน้ำขาดแล้วต้นเขาเกิด อาการเฉาไป พักหนึ่ง แล้วเรามาเติมน้ำ ต้นเขาก็จะไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่า เชื้อโรค เชื้อตายพายเขาได้เข้าไป ในลำต้นนะครับ แต่ถ้าต้นเขายัง คือต้นเขาสดอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ คือถึงเขาจะมีต้นที่เป็นโรค ต้นอื่นเขาก็ยัง พอจะ สู้กับโรคได้นะครับ กล้วยน้ำว้านี้ ปลูก ให้ชะงักน้ำไม่ได้นะ คืออันนี้คือ ลองสังเกตมา หลายๆกอนะครับ ที่ว่า น้ำเขาถึง ไม่ต้องมากนะครับ แต่จะให้เขา เผานะครับ คืออย่าให้เขา เขาชะงักครับ ให้น้ำให้ดินเขาชื้นอยู่ตลอด เปียกก็ไม่ดีนะครับ เปียกเขาก็เป็นโรคง่ายนะครับ เขาต้องการน้ำที่ ดินชื้นแล้วก็แห้ง มันมันกอนี้ อันนี้ก็ โดนขโมยหัวปีไปนะครับ ต้นแม่เขาเป็นโรคหมดเลยนะครับ แต่นี่ลูกเขาปล่อยไว้นะครับ เนี่ยครับจะมีต้นหนึ่งที่เป็นโรคอยู่นะครับเห็นไหม สองต้นแล้วครับข้างกันนะครับใบทีๆนะครับเป็นโรค เนี่ยแต่ แต่ต้นนี้เขาก็ยัง ออกเครือมาสมบูรณ์อยู่นะครับ เนี่ย ในกอเดียวกันนะครับ คือ เขาก็สู้กับโรคนะครับเพราะว่าแต่ว่าต้นเขาสมบูรณ์ตั้งแต่แรก เขาก็เลยยัง ยังอยู่ได้นะครับ ก็จะเป็นเชื้อรานะครับ เนี่ย ส่วนสองต้นนั้นก็เป็นโรคครับเป็นตายพายเป็นหนอนกอ อันนี้คือ น้ำครับอย่าให้ขาด แต่อย่าให้อย่าให้แฉะนะครับ ให้ แฉะไปเลยนะครับวันหนึ่งแล้วก็หยุดไปสักสองวัน หรือสามวันนะครับแล้วแต่ดินครับ เขาชอบแบบนั้นนะครับ เขาชอบรดให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็หยุดให้ดินเขา เซ็ตตัวแห้งๆแล้วก็เติมน้ำอีกทีครับต้นเขาจะไม่เหี่ยวนะครับไม่เฉาแล้วก็รากเขาก็จะไม่เป็นเชื้อรานะครับเพราะว่า รากเขาได้แห้งด้วยนะครับ อันนี้คือการให้น้ำนะครับถ้าเรามีเวลาทำ ดีตั้งแต่แรกครับกล้วยน้ำว้าต้องปลูก ปลูกแล้วก็ดูแลตลอดให้ดีตั้งแต่แรกครับไม่งั้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เขาเหี่ยวแล้วก็ไม่ให้น้ำยังไงเขาก็ไม่รอดนะครับ เวลาเขาตก ตกเครือมาเขาก็จะเป็นโรค นะครับเหมือนกอนี่ใช่ไหม มันไม่มีน้ำนะครับ เขาออกมาเขาก็สู้โรคไม่ได้นะ ตรงนี้เป็นดินทรายนะ แห้งก็แห้งเลยนะครับฝนตกมานี่คือ แฉะไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับผม กับเกษตรยามว่างครับ สวนกล้วยมะลิอ่องครับ